พักจิบน้ำเลย กินเยอะไม่ได้นะคะ จุก นี่ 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 อันนี้ถุงที่สองเลยนะ วันนี้ม่วน วันนี้ม่วน วันนี้หันทีนะ หาง่ายด้วยค่ะเพื่อนๆ ยุงก็พอควรนะคะ ไป หากันต่อ หนึ่งแก่น สองแก่น สามแก่น แล้วก็ เอ้ย หนึ่งดอก สองดอก สามดอก อันนี้ หันก่อ หันก่อ ฝีมือ ขนาดเซาะเห็ดถอบ มือเดียวยังได้เป็นลิตรเลยนะ เออ ถ้าสองมือน่าจะหลายลิตรเนี่ย ขี้โม้ขนาดตะ <laughs> พัดตะเวินก็ได้ละ สองสามแก่น สองสามแก่นนะคะ แต่ว่าสามดอย สามม่อน สี่ม่อน วันนี้ม่อนเดียวนะ พัดตะเวินเนี่ยค่ะ สู อันไม่แปลกใจเลยนะว่าทำไมเขาหลงป่ากันอะ เพราะว่าเห็ดมันอยู่ข้างหน้า เราก็เดินไปข้างหน้าเรื่อยๆ ไง มันไม่ได้พัดตะเวินเนาะ เออ ขาปิ๊กอะ มันปิ๊กบ่ถูก ไม่ขยับกล้องไปไหนเลยอะค่ะ จริงๆอะต้องใช้งองนะคะ ซี้ซั้วเอามืออย่างนี้ไม่ได้นะ แมงปงแมงป่องมีนะคะในป่า อันนี้ก็ใช้ชีวิตประมาทหน่อยหนึ่งนะคะ แต่มันนี่เห็นแก่น แต่คงตะเข็บมันอยู่ใต้ซ่อนตามใบไม้ค่ะ แต่ถ้าป่าแบบนี้ไม่มีงูนะ เพราะว่ามันเป่ง ไม่ต้องเคาะเลยฮะ เนี่ยมันเขิน ฝนตกมันก็ดีอย่าง มันสะหน้าดินนะคะ คือมองเห็นใสมองๆ แมงๆ นะคะ วันนี้ค่ะ แล้วก็แดดบดด้วยนะ มันมีแดด มันฮ้อนค่ะ เคลียร์พื้นที่ เคลียร์พื้นที่ เดี๋ยวเพื่อนๆ มาเห็น <laughs> นะคะ เออ วันพูกอันก็จะมาแหมอยู่บ่หลากนะ ยังไม่หลากเนี่ยค่ะ อ๋อ ใสมองๆ แมงๆ นี่ ไอ้ตัวน้อยนะ ไอ้ตัวน้อยซ่าขนาดนะ ตัวน้อยนะ <laughs> มาแลน มาแลน <laughs> แอ่วเก่งนะ มันน้อยแลนหมู่นี่นะ ปะ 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 <laughs> นี่เห็นไหม อิ๊บ โอ้โห เจอแล้ว มีใบไม้ นี่ นี่ หนึ่งแก่น สองแก่น มีตะมุตะมิก็มีเลยเนี่ย ฮะ เธอทำอะไร เธอจะกินเห็ดเหรอ เหยียบไปเรียบร้อย ได้เหยียบ เกือบเหยียบ เกือบเหยียบ ยังไม่ถึงกับเหยียบ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ ไม่แน่นะ สี่แก่น อันนี้เนี่ย มันแอบอยู่อย่างเงี้ย มองไม่เห็น เมอะมาเล่น <laughs> แก่นใหญ่ๆ อึบ อ่อนอยู่นะคะ อันนี้จะเรียกอะไร เริ่มขี้เกียจแล้ว อันนี้ก็ตอนมาประมาณสัก 7 โมงครึ่ง 8 โมงนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าผ่านไปนะ เริ่มลีลาแล้วค่ะเนี่ย เห็นอันนี้ไหม <laughs> นี่ ทั้งดอยนะ มีพ่อกับอันสองคนนะคะ เขาไปป่าอื่นนะคะ ป่าที่มันเยอะๆ ค่ะ ป่านี้พอได้นะคะ ถ้าประมาณสักลิตร 2 ลิตรอะไรเงี้ย คนอื่นเขาเก็บขายนะ อันเก็บไว้กินเนาะ จ้า ก็เข้าจะอยู่นะด้วย <laughs> อันนี้เปิ้นฮ้องว่าป่าบ่าหินนะคะ ก็คือบ่าหินเยอะมากนะคะ หินแบบหินอะไรนะ แก๊ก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 นี่ค่ะ หินแข็งๆ นี่ค่ะ บางทีเห็ดเผาะกับก้อนหินขี้ดินนี่ก็แยกกันแทบไม่ออกอะค่ะ เจอค่ะ เจอที่เมื่อกี้ <laughs> ที่เราหากันตั้งแต่แรกๆ เลยค่ะ พ่อก็เดินขึ้นเรื่อยๆ จริงๆ อันก็เดินขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันไม่ค่อยมี มันห่างนะคะ สู้แบบที่เก่าเลยดีกว่า ก็เจอ เดี๋ยวก็เจอค่ะ เห็นไหม ขึ้นไปเมื่อกี้มันไม่ค่อยมีนะคะ พอลงมาเห็ดเยอะมากเลย เดี๋ยวเนี่ยลำหูลำตาเฮาอยู่เนี่ย ขาวเผือกอะ มันอยู่ตามซอกหินนะคะ ทุกคนเห็นไหม เนี่ย เนี่ย ไม่เห็นละสิ <laughs> นี่ไง จริงพ่อมาแล้วหนึ่งตลบ แล้วอันก็มาอีกหนึ่งตลบ เนี่ย ตลบที่สองนะคะ ยังเจออะ คือมันหลำหูหลำต๋านะคะ เพราะว่ามันเหมือนก้อนหินนะคะ เนี่ย นี่สี่เม็ดเลยนะคะเนี่ย ใช้มือเดียวหาเห็ดยังได้เป็นลิตรๆ เลยค่ะเนี่ย นี่ ไม่แก่นนะคะ นะ สองแก่นค่ะ นี่ ไม่ แป๊บก็เจอค่ะ ไปเมื่อกี้มันนานๆ เจอเม็ด เหมือนเมื่อวานนะ <laughs> แต่ตรงเนี้ยเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอนะ ขาวจะหลอดเลยนะคะ เขาเรียกอะไรนะ ขี้ดินมันเหมือนนักนะ ฝนมันสะหน้าดินนะคะ มีแอบซ่อนเนี่ยนะ ซ่อนใบไม้ หินกับเห็ดแม่งแทบแยกกับอันไม่ออกเลย มีกี่แก่น หนึ่งแก่น สองแก่น สามแก่น นี่แหมหนึ่งแก่น เธอจะหลบสายตาฉันไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ นี่สองแก่น มือหนึ่งกำกล้อง อีกมือหนึ่งถือทั้งไอ้ขากล้อง ถือทั้งเห็ดอะค่ะ นี่ค่ะ นี่ เห็นไหม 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 วางก้อนหิน <laughs> กับเห็ด นี่ สองแก่น โอ้ อิบ นี่ เห็ดกับก้อนหินมันแยกกันไม่ออกนะเพื่อนๆ ถ้าไม่สังเกตนะ เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย สองแก่น คุณ ไม่คิดว่ามันจะมี แอนก็เขี่ยอยู่ <coughs> ก็ไม่คิดว่ามันจะมีนะคะ มันเป็นใบไม้ค่ะ นี่ สามแก่น แยกออกไหม นี่ค่ะ เห็ด อ๋อ เนี่ยว่าเวลาเปิ้นเซาะเห็ด เปิ้นถึงบอกว่าหื้อเป๋นเปียน เป๋นเปียนหมายถึงว่าช้าๆ นะคะ ถ้าห้าวเกินไปมันก็จะเตียวล้ำเห็ดไปเหียนะ ตะกี้เฮาก็ล้ำกั๋นไปรอบนึงแล้วค่ะ ปิ๊กมาเซาะตี้เก่านะ พัดตะเวิ้นเนี่ย ม่วนกว่าเดิมอีก <laughs> เจอไหม ทุกคนเห็นไหม <laughs> เนี่ย มันอยู่ใน โอ้โห แก่นเล่นเล่น เห็นไหม ทุกคนเห็นไหม นี่ นี่ มันหลบอยู่ใบเหียงนะคะ มีสามแก่น หนึ่งแก่น สองแก่น สามแก่น หนึ่งแก่น สองแก่น เออ มันหลบอยู่กอบใบไม้ นี่ ใช่ นี่ มันหลบอยู่ในใบไม้เพื่อน อึ๊บ อยู่ใต้ใบไม้จริงๆ ด้วย กี่แก่น ตะมุตะมิ แก่น นี่อีกหนึ่งแก่น คน ใบไม้ ก้อนหินกับเห็ด ใครจะรู้มันเป็นเห็ดวะเนี่ย <laughs> แต่มันตะมุตะมิอยู่ มุก็เอา มิก็เอาแล้ววะ บอกว่ามันจะอยู่ใต้ใบไม้ เห็นไหม <laughs> มันจะเล่นซ่อนหากันอยู่ ชึบ ค่ะ เจอไหม ขากลับแล้วนะคะ คือทางเดิมนี่ค่ะ ทางเดิมที่เราขึ้นนี่แหละค่ะ แล้วก็จะกลับแล้วค่ะ มันก็เจอเรื่อยๆ ค่ะ พวกเราจะหาเห็ดวันละครึ่งวันนะคะ <laughs> มันก็เจอไปเรื่อยๆ เห็ดนี่ก็ได้ จะกลับจะกลับมันก็เจอ หาไปขี้เกียจแล้วเนี่ย <laughs> อันนี้ถุงที่ 3 แล้วนะพวกเธอ วันนี้ฉันหาเก่งมาก <laughs> น่าจะได้เกือบ 2 ลิตรแล้วนะ อาจจะลิตรกึ่ง วันนี้มันม่วน มันหาง่ายแล้วมันก็บ่ได้เดินขึ้นเขาเลย พัดเวิร์พัดวานะ พัดตะเวินนี่ก็มีแต่หมู่เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เห็ดอะ วันนี้หาง่ายนะคะ เหมือนที่อันบอกว่าน้ำมันเซาะนะคะ มันก็เลยเห็นเห็ดแสงนงๆ นางๆ ง่าย เราเก็บเห็ดเผาะเจอดอกกระเจียวนะคะ ตอนนี้เก็บดอกกระเจียวเจอเห็ดเผาะนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ เห็ดเผาะ ดอกกระเจียว นู่นก็เห็ดเผาะนะคะ เห็ดเผาะก็เก็บไปด้วยนะคะ ดอกกระเจียวก็เด็ดไปด้วยนะคะ ป่าหน้าฝนนะคะ มาเก็บดอกกระเจียวเจอเห็ดเผาะนะ พออันหาเห็ดเผาะเจอดอกกระเจียวนะคะ ไปไหนละสูเนี่ย อย่าไปเลือกนะคะ เอาแม่งมันทั้งสองอย่างเลย นี่ เห็ดเผาะฉันก็เอา ดอกกระเจียวฉันก็เก็บ นี่ กระเจียว จะปิ๊กแล้วลูก <laughs> ปิ๊กก็เก็บได้ ดอกกระเจียว ดอกป่านะ สวยงามไหมคะ <laughs> เล่นแล้วนะคะ เล่นแล้วนะ จะกลับบ้านแล้ว เล่นละ เขาจะกินกันดอกอ่อนๆ อย่างนี้นะคะ นี่จะกลับบ้านแล้วอะ มีเจอเรื่อยๆ นะคะ คือตอนนี้เก็บดอกกระเจียวเจอเห็ดเผาะนะคะ ตอนขามาเก็บเห็ดเผาะเจอดอกกระเจียวนะคะ ไม่ได้ตั้งใจหามันก็เจอนะคะ เจอแบบง่ายๆ ค่ะ <laughs> อันนี้คือเห็ดเผาะนะคะ ส่วนอันนี้คือต้นดอกกระเจียวนะคะ แก่แบบนี้ไม่กินนะคะ มันแข็งนะคะ เป็นไม้ประดับได้อย่างเดียวนะคะเนี่ย เราจะกลับกันแล้วนะคะ นี่เดินลงเขาแล้วนะคะเนี่ย ถ้าอันเดินลงไปด้วยกล้องมันจะสั่น อันเดินลงไปด้วยหาไปด้วยนะคะ นี่จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเด้อ <laughs> ความสวยข้างทางค่ะ กลับบ้านนะคะ